ครับ พบกันอีกเหมือนเดิม กับการซ่อม แล้วก็โมตู้เชื่อมของ Wel-d MMA 140 นะครับ นี่รุ่นนี้ครับ Wel-d MMA 140 รุ่นนี้เป็น IGBT YouTube นะครับ ตามคลิปต่างๆนะครับ ที่ซ่อมรุ่นนี้นะครับ อาจารย์หลายท่านก็แนะนำมาว่า โอ้ซ่อมยากทีเด้อเพิ่นว่ารุ่นนี้นะครับไล่ยากพอสมควรนะครับก็แม่นความเพิ่นครับ ถ้าผมบ่ได้เบิ่งศึกษาเอาความรู้จาก YouTube เพิ่นก็คือสิแก้ยากอยู่ดอกครับตัวนี้ อาการที่มาที่แรกนะครับเนาะเป็นของ FC ทางขอนแก่นเพิ่นส่งมาให้ซ่อมให้แน่เพิ่นว่า modify ให้แน่เพิ่นว่าผมก็มาแกะเบิ่งอันนี้มันก็จะแตกต่างจากตู้เชื่อมจีนๆทั่วๆไปพอสมควรนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นี่ตัวเล็กกระทัดรัดก็จริงนะครับ แต่ว่าเครื่องในมันแน่นเอียดเลยนี่ครับตัวนี้ Wel-d เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ Wel-d รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมเลยนะครับ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดนะครับ เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าใส่เครื่องใดก็บ่คักซื้อมาโม่แล้วก็ซื้อของจีนมาโม่แล้วก็ใส่บ่คักคือเครื่องนี้เพิ่นว่านะครับ ผมก็เลยเอามาซ่อมนะครับอาการเสียของเพิ่นนะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ IGBT พังไป2ตัวนะครับ diod output พังไป3นะครับ คือมีตัวใดพังจนหมดนะครับตัวนี้ IGBT นะครับ IGBT เบอร์ 40 40 N60 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ 60 60 N 60 60 แอมป์300 โวลต์นะครับสำหรับไดโอดรุ่นนี้มันจะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับ มันช็อตนะครับ พอมันช็อตแล้วนี่ผมก็มา test ดูแล้วก็มันก็ปรากฏว่ามันไม่ถึงไดนะครับตัวนี้นะครับชุดได IGBT เนี่ยนะครับ ปกติถ้ามันเป็นแล้วมันลามเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับ เห็นอาจารย์หลายท่านบอกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เสียมาก็คือ R ตัวนี้ครับ ขนาดเดิมๆมันนะครับ50 ประมาณสัก 50 51 โอห์มนะครับ18 วัตต์นะครับ แต่ผมหาซื้อมันไม่มีหรอกครับค่าตรงก็ใช้ นี่ ขนาด100โอห์มนะครับ100โอห์ม2ตัวเอามาขนานกันนะครับพอขนานกันปุ๊บนะครับจาก10วัตต์ มันก็จะเพิ่มเป็น20วัตต์แต่ว่าค่า ความต้านทานนะครับขนาด100โอห์มนี่ก็จะโดนหาร2นะครับก็จะเหลือสักประมาณ50เท่าสเปคเดิมมันนะครับ ก็ใส่แทนได้ นะครับตามนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ test เรียบร้อยผมก็ test เปล่าก่อนนะครับ โดยยังไม่ใส่ IGBT นี่ครับ IGBT จะอยู่ เครื่องนี้ IGBT จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เพราะก่อนใส่นี่ก็ ต้องลอย IGBT ออกให้หมดนะครับแล้วก็เช็คดู ชุดไดพวกนี้นะครับ ได IGBT เนี่ย เช็คดูให้ละเอียดพวก Zener diode ต่างๆนะครับ Zener diode 18 โวลต์พวกนี้นะครับ มันซีรีส์กันอยู่นะครับทั้ง2ชุดเลยชุดบนชุดล่างนะครับ พวก Zener diode พวก capacitor พวก R พวก C อะไรแถวๆนี้นะครับชุดไดของมันเนี่ย นี่นะครับ ซึ่งก็รวมทั้งบอร์ดตัวนี้ด้วยบอร์ดสร้างความถี่เนี่ยตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดสร้างความถี่นะครับชุดนี้ขา3ของมันจะเป็นสร้างสัญญาณออกมาครับ IGBT นะครับ พอ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่อะไรลงไปนะครับแทน ก็ ใส่อะไรก็ถือโอกาส modify ไปเลยนะครับเปลี่ยนเป็น IGBT ขนาด80 แอมป์600 โวลต์นะครับ ซึ่งก็รวมทั้ง ไดโอดด้วยนะครับไดโอดเนี่ยผมสั่งซื้อจากเมืองจีนเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ80 แอมป์80 แอมป์300 โวลต์นะครับ จัดเต็มไปเลยตัวนี้นะครับ ก็ แล้วก็เพิ่ม capacitor นะครับจริงๆก็อยากโม capacitor ก็อยากจะใส่ไปเยอะๆหน่อยของเดิมมาแค่470 ไมโคร 400 โวลต์นะครับ แต่ว่าของผมนี่มี 1000 ไมโคร 450 โวลต์นี่ครับ 1000 ไมโคร 450 โวลต์ นะครับมันไม่มีพื้นที่เลยครับตัวเล็กๆแต่มันแน่นเอียดเลยนะครับข้างในเนี่ย เพราะงั้นมันใส่ได้แค่นี้ครับ ก็โมได้แค่นี้ โมได้แค่ capacitor อย่างเดียวนะครับ ส่วน สะพานไฟ มันก็มีระยะทางสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องโมก็ได้ตัวนี้นะครับ เพราะมันสั้นจุดจูเลยนะครับ ก็ ถือว่าดีนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นเครื่องแบรนด์ รุ่นที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ หม้อแปลงตัวนี้ก็จะเป็นแบบ EE นะครับหม้อแปลง switching EE ส่วน พัดลมระบายความร้อนนี่มี2ตัวด้วยกันนะครับพัดลมขนาด 4 นิ้วได้มั้งครับ นี่ครับขนาด4นิ้วนะครับพัดลม2ตัวด้วยกันซึ่งจะต่างจากเครื่องจีนนะครับเครื่องจีนบางตัวนี่ นะครับเครื่องเบลอเบล่านะครับพัดลมตัวเล็กๆตัวเดียวอีกต่างหากนะครับ ซึ่งถ้าเราจะทำการ modify นี่ถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันต้องโมพัดลมด้วยนะผมว่านะต้องเพิ่มพัดลมขึ้นไปนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่าพัดลมเป็นแบบ12โวลต์หรือ24โวลต์นะครับไฟเลี้ยงพัดลม เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไฟ24โวลต์แต่ว่าพัดลมของเรามี12โวลต์นี่ก็ต้อง เอาพัดลมมาซีรีส์กันนะครับมันถึงจะ ใช้งานได้นะครับ อยู่ๆเอา12โวลต์ไปต่อ24โวลต์นี่พัดลมเราเจ๊งแน่ๆครับ นี่นะครับนี่คือรุ่นอย่างดีนะครับ รุ่นอย่างดีเขาจะเป็นอย่างนี้บอร์ดเดียวก็จริงนะครับก็จะมีบอร์ดไดบอร์ดขับบอร์ดสร้างความถี่ขึ้นมานะครับ รุ่นนี้มีรีเลย์นะครับ คิดจะโมรุ่นนี้ก็คิดหนักหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่จะให้โมเลยนะครับ ที่ทำได้นะครับก็มีเพิ่ม capacitor 1ตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับ หรือ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ สวิตช์นะครับแต่นี่เขาใส่อย่างดีมาแล้วนะครับผมดูโครงสร้างมาแล้วเป็นสวิตช์อย่างดี แต่ถ้าเป็นสวิตช์เครื่องจีนถูกๆนี่ครับมันจะฝืดๆมือแล้วมันดูก้องแก๊งนะครับดูไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นหน้า contact ข้างในมันเนี่ยก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ นะ อ่ะก็เป็นนั้นว่าจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับรีวิวเล็กๆสำหรับเครื่อง Wel-D MMA 140 นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับขอบคุณครับ